ได้ไงมันอาจจะมีคนที่แบบสอนให้เข้าใจง่ายกว่านี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไงเราก็เลยต้องอธิบายแบบกี้กี้ยังกางให้มันไปก่อน
ไม่ ไม่กู แค่มันสมองลิงเกินไป อย่า ไม่คุณเจนวิธีการเอาตัวรอดจากเราคือพูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำ
ไม่ช่วยครับ มีคนตกน้ำผมปล่อยจริง
ไม่ได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เราจะได้
ไหนมึงคูณถูก
ปล่อยจีนแล้วเอาเจนไปช่วยแทน ให้เจนกระโดดน้ำลงไปเพราะผมว่ายน้ำไม่เป็น
มึงคูณถูกปะเนี่ยเอาดี
ก็
ทำ
4 6 1คูณ6
ใช่หรอ ใช่หรอ
คือไม่มาแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ไหน
คูณใหม่ดิ
เฮ้ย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 
จะหาอะไรจะหาอะไร
เฮ้ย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 
เครื่องคิดเลข
No way
เรามาคิดด้วยกันนะคะ มาเดี๋ยวครูช่วยสอน
ครูสอน
เดี๋ยวครูช่วยประกบข้าง
เหมือนครูสอนเด็กประถมเลยอะ
มา
จีนเมาแล้ว
99เท่าไหร่ครับ
81
เขียนตรงนี้ต้องเขียนเลขอะไร
1
เอาไว้ข้างบนทดข้างบนเออ8
8
9 1
17
เอา91ได้ก่อน91เท่าไหร่
8
91
9คูณ1ได้เท่าไหร่
9
เออเอาไปบวกกับ8
17
โอเค
เขาเร็วเกินไป
แล้วก็บวกตรงนี้เขียนบวกด้วยใจรู้ ใส่ศูนย์ไว้ก่อนใจไม่งง
<laughs>
9คูณ1
9
1คูณ1ไม่ใช่บวก
1
ไปเขียน2
เราจะได้1 10 11 12 13 14 15 6ทด1ก็เป็น3
เออแล้วเมื่อกี้มึงเขียน4เลยไอ้เหี้ย
ทำไมมันกลายเป็น9 1 1อ่ะอ๋ออันนี้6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  3 6 1เราก็จะได้ Bob the Builder
ที่ตัวเองเขียนยัง ไม่รู้เลย เออต่อเลยเขียนซะ
3 6 1ตัดแม่ง
อะไรต่อ อย่าตัดแป้งตัดแป้ง Look at this bro my brother this is
อ่า
อย่างนี้ ได้เท่าไหร่ครับมันคูณนะคูณไม่ใช่บวก
ได้ 6
เอาอะไรอะไรหก
บวก 6 <coughs> คูณ6
เออเราไป
แล้วไป
เกือบโดนถีบนะเด็กเรียน โอเคมันมีส่วนใช่ไหม
อ่ะฮะ
มันกำลัง ว่ามันมีวงเล็บ
6 เอ้ย9
แล้วไปไอ้เชี่ย
แล้วไปอืมเป็นคำที่น่ากลัวมากเลย
ข้างหน้าต้องเป็นไร
6
อะไรหก
คูณ
โอเค มันสามารถเอาทำได้ไหมต่อเลย
ตัดแม่ง
ยังไม่เต็มอีกเหรอ
สองสามสองสองปะ ตัดได้ปะ
ตัดสิ
อ่ะฮะ ก็จะได้ ก็เอา
ตัดได้อีกตัดได้อีกตัดได้อีก
ตัดอีกเหรอ ไม่ได้แล้วมันไม่เหมือนกันแล้ว
ตัดกับอะไรได้อีก สามกับอะไร
สาม
สามที่มันเหลือจากเก้ากับอะไร
หก
เออตัดได้อะไร
สาม ก็จะได้
เอาใหม่ สามสามตัดกับหกอ่ะได้เท่าไหร่ มันก็ต้องได้เท่านี้ดิวะ
อืม
อ่าเขียนต่อเลย แล้วอะไรคือเอามาเขียนตรงนี้วะ
ก็จะได้ดูง่ายๆ 12 2 1 3 1 3 3 2 6 1เป็น 7ก็จะได้7 2 2
มันเหลือตัวอะไรอีกให้เราคูณอ่ะ
เออ